น้องครับหยุดเลยครับนี่มันหน่วยฟาร์มวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับจะมาตัดทางใบปาล์มทิ้งแบบนี้ผมจะฟ้องอาจารย์คุณนะ
คือแบบนี้ครับพี่ไม่ได้ตัดทิ้งขว้างๆนะครับ ตัดแต่งให้ออกทลายครับ
อ๋อจะตัดแต่งแต่ตัดแต่งอ่ะผมว่ามันก็เยอะอยู่ดีอ่ะน่าจะไปทำอะไรให้ก่อประโยชน์ได้นะครับ
ใช้ได้สิครับพี่ เอาไปใช้เป็นทำเป็นอาหารสัตว์แบบอัดเม็ดครับ
อาหารสัตว์แบบอัดเม็ดแล้วเราจะไปให้อะไรกินล่ะครับ
ให้วัวครับพี่
ให้วัวกินนั่นหมายความว่าทางใบปาล์มพวกนี้เนี่ยเราจะไปให้วัวเคี้ยวแบบสดๆเลยเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ จะนำไปผลิตเป็นอาหารอัดเม็ดคุณภาพสูงก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
งั้นดีเลยครับงั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันดีกว่านะครับว่าทางใบปาล์มกลายเป็นอาหารสัตว์อัดเม็ดได้ยังไงเชิญอาจารย์เลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันโทษทีนะพี่ทำต่อเลยครับไม่รู้ไงว่าใช้ประโยชน์
ทางใบปาล์มได้ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่นใช้คลุมโคนต้นหรือระหว่างแถว จะช่วยรักษาความชื้นในดิน ลดการชะล้างหน้าดิน และเมื่อย่อยสลายแล้วก็จะให้ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ ทางใบปาล์มมักจะใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ เพราะมีวิตามินแร่ธาตุและเยื่อใยสูง การนำทางใบปาล์มน้ำมันมาผ่านกระบวนการผลิตเป็นอาหารอัดเม็ด โดยการผสมกับวัตถุดิบชนิดอื่นๆ เพื่อใช้เป็นอาหารโคนม ร่วมกับอาหารข้นของโคนม สามารถเพิ่มปริมาณและคุณภาพน้ำนมของโคได้ จึงเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และช่วยลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ให้กับเกษตรกรได้ครับ
อาจารย์ครับทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะนำเอาทางของใบปาล์มมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ครับ
สำหรับที่มานะคะหรือแนวคิดของการทำงานวิจัยนี้นะคะก็คือ ในปัจจุบันจะเห็นว่าในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยมีการส่งเสริมให้ปลูกปาล์มน้ำมันกันเพิ่มมากขึ้นนะคะและเมื่อเก็บเกี่ยวทลายปาล์มนะคะเกษตรกรก็จะทำการตัดแต่งนะคะทางใบปาล์มน้ำมัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็เลยทำให้มีทางใบปาล์มน้ำมันเหลือทิ้งจำนวนมากซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่พบได้ในการปลูกปาล์มน้ำมัน
ครับ
ดังนั้นจึงได้เล็งเห็นว่าน่าจะสามารถนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอามาผลิตเป็นอาหารอัดเม็ดคุณภาพสูงสำหรับที่จะใช้เป็นอาหารโค
ครับ
รีดนมได้นะคะก็เลย
ครับ
ได้นำมาทดลองนะคะเพื่อศึกษาในโคนม
ครับ
โดยทำที่หน่วยวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีของเราค่ะ
ทางของปาล์มเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ค่าอาหารหรือโภชนาการได้ไหมครับอาจารย์ครับ
โดยทั่วไปแล้วนะคะทางใบปาล์มน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นแหล่งของเยื่อใยนะคะซึ่งมีเยื่อใยเป็นองค์ประกอบค่อนข้างสูง
ครับ ครับ
นะคะมีโปรตีนอยู่ประมาณหนึ่งก็คือมีระดับที่ค่อนข้างต่ำ
ครับ
นะคะประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าแนวคิดของโครงการวิจัยนี้เราต้องการเพิ่มคุณค่าทางโภชนะให้ทางใบปาล์มน้ำมัน
ครับ
โดยการที่นำมา ผลิตเป็นอาหารอัดเม็ดคุณภาพสูง
ครับ
นะคะนำมาผสมกับวัตถุดิบที่เป็นแหล่งของพลังงานโปรตีนนะคะแล้วก็แร่ธาตุเพื่อให้เป็นอาหารที่ครบส่วนแล้วก็นำมาทดสอบในการที่จะใช้เป็นอาหารโครีดนมค่ะ
ครับผม แล้วขั้นตอนกระบวนการจากทางของใบปาล์มกลายเป็นอาหารที่เราเห็นเนี่ย ขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
สำหรับขั้นตอนในการผลิต อาหารอัดเม็ดคุณภาพสูงนะคะที่ผลิตจากทางใบปาล์มน้ำมันก็ในขั้นตอนแรกเราก็จะทำการนำทางใบปาล์มน้ำมันที่ตัดจากต้นสดๆนะคะ
ครับ ครับ
ไปผ่านกระบวนการก็คือเอาไปสับด้วยเครื่องสับหญ้า
ครับ ก็คือไปสับให้ละเอียดก่อน
ค่ะสับเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ
ครับ
พอตากแดดให้แห้งเสร็จเราก็จะนำไป บดด้วยเครื่องบด
ครับ
นะคะบดให้ละเอียดหลังจากนั้นก็นำไปผสมกับ ส่วนประกอบที่ใช้สำหรับผลิตทางใบปาล์มน้ำมันอัดเม็ดคุณภาพสูงก็จะมีพวกมันเส้นบดนะคะมี
ครับ
รำละเอียด
ครับ
มีกากเนื้อในเมล็ดปาล์มมียูเรียนะคะมีกำมะถัน
ครับ
มีเกลือและกากน้ำตาลนะคะแล้วก็ทำการผสมคลุกเคล้านะคะวัตถุดิบต่างๆให้เข้ากันแล้วก็มีการเติมน้ำนะคะประมาณ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อช่วยในการประสานตัวแล้วก็การอัดเม็ด แล้วก็ผ่านเครื่องอัดเม็ด
ครับ
นะคะผ่านกระบวนการอัดเม็ดโดยใช้เครื่องอัดเม็ดก็จะได้อาหารอัดเม็ดที่ผลิตจากทางใบปาล์มน้ำมันนะคะแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งประมาณ สองถึงสาม วันก็จะได้เป็นทางใบปาล์มน้ำมันอัดเม็ดคุณภาพสูงสำหรับที่จะนำไปใช้เป็นอาหารโครีดนมต่อไปค่ะ
ครับผม แล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะครับอาจารย์ครับ พอเราไปทดลองใช้กับโคนมจริงๆ ผลลัพธ์ที่ได้ผลผลิตของน้ำนมเพิ่มมากขึ้น หรือส่งผลดีต่อเกษตรกรยังไงบ้างครับ
คือจาก ผลจากโครงการวิจัยนะคะก็ เราจะทำการทดสอบนะคะการใช้ประโยชน์ของทางใบปาล์มน้ำมันอัดเม็ดคุณภาพสูงนะคะในทดแทนอาหารข้นสำหรับโครีดนมสามารถใช้ทางใบปาล์มน้ำมันอัดเม็ดคุณภาพสูงเนี่ยได้ตั้งแต่
ครับ ครับ
ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทดแทนอาหารข้นนะคะโดยไม่มีผลนะคะกระทบต่อปริมาณการกินได้การย่อยได้ของอาหารนะคะผลผลิตน้ำนมและองค์ประกอบทางเคมีของน้ำนมนะคะแล้วยังส่งผลให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจหมายถึงกำไรที่ได้รับจากการเลี้ยงโคนมเนี่ยอยู่ในระดับที่ที่ดีนะคะที่น่าพอใจดังนั้นเราจึง
ครับ ครับ
เห็นว่าทางใบปาล์มน้ำมันอัดเม็ดคุณภาพสูงเนี่ยก็ใช้ได้ไม่เกินควรใช้ได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในสูตร
ครับ
อาหารสำหรับโครีดนมค่ะจะให้ผลผลิตแล้วก็ผลตอบแทนดีที่สุดค่ะ
ครับผม จากสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีประโยชน์กลับมีคุณค่าอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างทางใบปาล์มก็เช่นเดียวกันนะครับ เกือบจะไร้ประโยชน์อยู่แล้วเชียว แต่ว่ามีคนนะครับปิ๊งไอเดียจับเขย่า แล้วก็กลายเป็นอาหารสัตว์แบบนี้ แถมยังได้ผลเป็นที่พึงพอใจอีกนะฮะ สิ่งเล็กๆ กว่าจะกลายมาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียวครับ กว่าจะสุกก็ต้องผ่านพุธพฤหัส จริงไหมล่ะครับทุกคนครับ เย้